สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอเรื่อง การประเมินหลักสูตรตามแนวคิดของ Elliot W. Eisner นะคะ Eisner นะคะเป็นนักการศึกษาชาวอเมริกันที่เชื่อว่าการประเมินนะคะ ไม่ใช่แค่การวัดผลด้วยคะแนน แต่คือการมองเห็นคุณค่า ความหมาย และประสบการณ์ที่ผู้เรียนได้รับจริง ๆ ค่ะ ปัญหาการประเมินแบบเดิมนะคะ ที่ผ่านมาการประเมินหลักสูตรมักจะเน้นตัวเลข คะแนนสอบ หรือการทดสอบมาตรฐาน ซึ่งทำให้ผู้เรียนถูกมองเพียงผลลัพธ์ปลายทาง แต่ว่าไม่ได้สะท้อนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ขาดการคำนึงถึงคุณภาพและบริบทของผู้เรียน หลักสูตรจึงถูกนำให้เป็นเหมือนกลไก มากกว่าประสบการณ์การเรียนรู้ค่ะ
แนวคิดหลักของไอส์เนอร์ ไอส์เนอร์มองว่าการประเมินหลักสูตรนั้นคือศิลปะ ผู้ประเมินจะต้องเป็นมากกว่าผู้ตรวจสอบ ต้องสามารถมองเห็นความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ เห็นคุณค่าที่เกิดขึ้นจริงจากการเรียนการสอน และสามารถอธิบายออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะ ซึ่งแนวคิดแรกของไอส์เนอร์นั้นก็คือ Connoisseurship หรือการรู้ซึ่งผู้ประเมินจะต้องมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนคุณภาพของหลักสูตร เหมือนกับนักชิมไวน์ที่สามารถบอกได้ว่าไวน์แก้วไหนเป็นอย่างไร ไวน์แก้วไหนมีรสชาติที่พิเศษ การประเมินหลักสูตรก็เช่นเดียวกัน จะต้องสามารถจับประเด็นที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่วัดผลจากคะแนนสอบเพียงอย่างเดียวค่ะ
Educational Criticism เมื่อผู้ประเมินได้มองเห็นคุณค่าของหลักสูตร หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การถ่ายทอดสิ่งที่เราเห็นให้ผู้อื่นเข้าใจค่ะ กระบวนการนี้ไอส์เนอร์เรียกว่า การวิจารณ์เชิงการศึกษาค่ะ หรือ educational criticism ซึ่งไม่ใช่แค่การบอกว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีค่ะ แต่เป็นการเล่าเรื่องราวให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นโดยไอส์เนอร์ได้แบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ ขั้นตอนแรก description การบรรยายค่ะ เป็นการถ่ายทอดสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ อย่างละเอียด เช่น บรรยากาศในห้องเรียน วิธีการสอนของคุณครู หรือปฏิกิริยาของนักเรียนค่ะ 2. Interpretation การตีความค่ะ ตรงนี้เราจะมาอธิบายความหมายของสิ่งต่างๆ ค่ะ ว่าพฤติกรรมนั้นสะท้อนอะไร หรือว่าวิธีการสอนนั้นบอกอะไรกับเราค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 3 evaluation การประเมินค่าค่ะ เป็นการชี้ให้เห็นว่าคุณค่าและขีดจำกัดของหลักสูตร ไม่ใช่แค่สรุปว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดีค่ะ แต่เป็นการชี้ให้เห็นอย่างมีเหตุผลค่ะ ต่อไปค่ะ Artistic Approach ค่ะ ทั้งหมดนี้ไอเนอร์จึงบอกว่า ผู้ประเมินไม่ใช่แค่การวัดหรือการตัดสินแบบขาวดำผิดถูกค่ะ แต่เป็นเหมือนศิลปินค่ะ เพราะผู้ประเมินต้องการถ่ายทอดเล่าเรื่องราว และต้องตีความจนทำให้ผู้อื่นเห็นทั้งความงาม ความหมายและคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนค่ะ ผู้ประเมินจึงเปรียบเสมือนศิลปินที่ใช้สายตาและความรู้สึกของตนเองถ่ายทอดออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจว่าชีวิตของหลักสูตรเป็นอย่างไรค่ะ
ต่อมาเรามาดูตัวอย่างการประเมินของหลักสูตรนี้กันนะคะ ถ้าเป็นหลักสูตรศิลปะ เราจะไม่ดูแค่ว่า นักเรียนวาดภาพถูกต้องตามแบบ จะดูความคิดสร้างสรรค์ ประเมินคุณภาพงานของนักเรียน และบรรยากาศในชั้นเรียน ในหลักสูตรดนตรี การประเมินไม่ใช่แค่โน้ตถูกผิด แต่คือการฟัง การตีความ และอารมณ์ที่นักเรียนสามารถถ่ายทอดได้ หรือหลักสูตรการเขียนเชิงสร้างสรรค์ เราจะดูความคิดริเริ่มในการเล่าเรื่อง มากกว่าการนับแกรมมาและคำศัพท์ที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้น อิสเนอร์จึงเสนอว่า การประเมินหลักสูตรที่ดีควรมี 3 จุดสำคัญ คือ 1. การเห็นคุณค่า Connoisseurship หมายถึง การมีสายตาที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่อาจถูกมองข้าม เช่น เวลาเราเห็นนักเรียนคนหนึ่งที่อาจวาดรูปไม่สวย แต่มีความพยายามสร้างเรื่องราว หรือกล้าใช้สีที่แตกต่าง เราต้องมองเห็นคุณค่าตรงนี้ ไม่ใช่แค่ให้คะแนนเต็มหรือไม่เต็ม 2. การถ่ายทอดความหมาย Educational Criticism คือการอธิบายและตีความสิ่งที่เราเห็นออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจได้ เช่น ถ้าเราประเมินการแสดงดนตรี เราอาจบอกว่า เด็กคนนี้ไม่ได้แค่เล่นโน้ตถูกต้อง แต่เขาสามารถสื่ออารมณ์เศร้าออกมาได้จริง ทำให้ผู้คนที่ฟังนั้นอินไปด้วยได้ สิ่งนี้คือการเปิดเผยความหมาย ไม่ใช่แค่บอกว่าเล่นถูกต้องหรือผิด 3. การมองการประเมินเป็นศิลป์ Artistic Evaluation หมายถึง การมองว่าการประเมินไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว แต่คือศิลปะที่จะต้องใช้ความละเอียดอ่อน และก็การตัดสินใจที่เหมาะสม เช่น ครูบางครั้งจะต้องใช้หัวใจและศิลป์ในการเลือกวิธีสะท้อนผล ก็คือการพูดให้กำลังใจ การตั้งคำถามชวนคิด มากกว่าการให้คะแนนเพียงตัวเลข จากแนวคิดของอิสเนอร์ เราจะเห็นว่าหลักสูตรไม่ใช่แค่กระดาษหรือแผนการสอนที่ต้องทำตามขั้นตอนเท่านั้น แต่จริงๆ มันคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามผู้เรียน อิสเนอร์เองก็เคยบอกไว้ว่า การเห็นคุณค่าคือศิลปะของการชื่นชม ส่วนการวิจารณ์ก็คือศิลปะของการเปิดเผย เพราะฉะนั้นเวลาเราประเมินหลักสูตร เราไม่ใช่แค่ตรวจว่าทำครบไหม ถูกต้องหรือเปล่า แต่เราต้องถามตัวเองว่า เราได้เห็นคุณค่า ได้เปิดเผยความหมาย และได้ทำให้หลักสูตรนี้เข้าใจและเข้าถึงผู้เรียนได้อย่างแท้จริงค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
いつもより早く目覚めた morning いつもよりうまくドリップしたコーヒー飲み干してジャージ姿のまま散歩する近所当てのないままこの道はここに繋がってたとかたまたま発見したの池今度攻めようとかくだらないけど素晴らしい。 Everyday good day いつもの音が違っ。